ดูสิว่าไอ้เต่าจะมีชีวิตรอดไหม โอ้ไอ้นี่ก็วิ่งเหมือนกันเฮ้ยช่ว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 ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะ เฮ้ย
จะฆ่ามึง
และแล้วเฮ้ย
เอาแล้ว หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ตา
ไม่ต้องไปช่วยหรอก นี่เมียกับลูกเขาไปช่วยแล้วไม่ตายแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันเขาไม่รู้ที่ประหารชีวิตกูรู้ไง
นี่เรื่อง เรื่องชาวบ้านเขาไม่ต้องรู้สักเรื่องจะเป็นอะไรไปอ่ะ หืม
เรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรา
เออพักบ้างอะ รู้หมดเรื่องคนอื่นยกเว้นเรื่องตัวเอง
มันต้านความอยากไม่ไหว
<laughs> มาคุยกันก่อนเร็วเหงาอ่ะ
มึงจะคุยอะไรกับกูทั้งหนา
มาคุยหน่อยเร็ว อีกนิดเดียวเองจะตีสองแล้วมา
โอ้ย
ทำเพื่อพี่ชอน
ทำเพื่อเขาทำไมล่ะ
เอาตีสองไง
เขาก็จ้องจะกลับบ้านพี่ชอน
ดีใจ หลานยังไม่ตาย
ก็ดีละ
เออชีวิตเห็นปะล่ะย้อนไปเมื่อครั้งแรกที่เจอกันนะตอนนั้นนะชีวิตของกูสันตินะ
อืม
เหมือนคนแบบ
พี่คนนี้วิ่งเยอะกว่ากูอีกแล้วจ้ะ
แล้ววิ่งเก็บภาพ
หัวค่ำแล้ว เก็บภาพ
เออ ช่างสังเกตนะเนี่ย ตอนนั้นนะคือเหมือนคนแบบว่ามันมืดแปดด้านไปเลยแม่ตายพี่สาวก็ตายหลานก็ถูกลักพาตัวไปโอ้ชีวิตนี่มันทำไมมันแย่ขนาดนี้นะจนได้มาเจอเองไอ้เต่า
อืม อืม
แล้วเราก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนเนี้ยตอนเนี้ย แล้วจนได้รู้ว่าพี่ราตรียังไม่ตาย
อืม
พี่ราตรียังไม่ตาย
ก็ใช่ไง
มันก็เออมันก็ ดีขึ้นมาหน่อยพี่สาวยังไม่ตายไงแต่ว่าแม่ตายแล้วแน่ๆก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของแกนะแม่ต่อมอ่ะ
เออ อืม
เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ไอ้คนรักเด็ก เข้าใจไหมตอนนั้นนะโอ้โหแค้นมากเลยนะศพที่หนึ่งคือศพแม่ทัพมนตราศพที่สองเนี่ยคือศพไอ้คนรักเด็ก ถ้ากูเจอมันเนี่ยกูจะฆ่ามันเลยเข้าใจไหม
แต่วันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีลาลา
เออ เอ้ย กูยังพูดไม่จบเลย
จบได้แล้ว
ยังเดี๋ยวก่อนดิพูดก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เขาไปโรงเรียน ไปส่งหลาน
เออเดี๋ยวจะเลิกแล้วจะเลิกแล้วคือ
มึงไม่ต้องไปฝังใจ
ก็ตอนแรกไอ้ศพที่สองนะคนรักเด็กกูฆ่ามาแน่เลยแต่ว่าตอนเนี้ยมันทำให้หลานกูได้เป็นเจ้า
เออ
ใช่ไหมล่ะสุขสบายเลยใครจะไปคิดว่าแทนที่มันขโมยไปไปทิ้งถังขยะไปทิ้งอะไรแต่ว่ามันให้หลานกูได้เป็นเจ้า
มันคิดดีก็ดีแล้ว
สบายเลยพระคุณครั้งนี้ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีสำหรับไอ้คนรักเด็กนะ
เออ ไม่ต้องไปตอบแทนมันหรอกมันไม่ได้อยากได้คำตอบ มันคงอยากให้เลิกแล้วแหละ
มันไม่ได้มันเลิกง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เข้าใจป่ะคือเดี๋ยวจะตอบแทนมันถ้าเกิดว่ากูเจอคนรักเด็กนะตอนแรกจะฆ่ามันใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวกูจะกราบมันประมาณสักสามครั้ง นอกจากไม่ตอบนะกูไม่เคยกราบใครเลย เชื่อไหม แค่นี้ไม่พอหรอก หลานกูเป็นเจ้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะตอบแทนมันนี่
อืม
นี่นี่
โอ้โห
กูปวดคอมาก
ทองอาทิตย์ปะเนี่ย
เชื่อไหมปวดคอแบบตอน
มึงก็ถอดออกซะมั่งซะ
เออกูนอนตกหมอน
อ๋อ นึกว่าหนักสร้อย
นี่ นี่นี่เห็นป่ะ แหวนนี่
เช่ามาเปล่าเนี่ย
เอ้ย พูดเลยให้เกียรติหน่อย
แล้วทำไมมันทำไมออกเขียวจังเลยเนี่ย
นี่เห็น มันเป็นดีไซน์
อ๋อดีไซน์
เออมันทองแซมพลอยเข้าใจป่ะ
ทอแซมพลอย
เออ เนี่ยเห็นป่ะล่ะ
อืม
ไหวป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ประมาณ ประมาณสิบบาทได้
สองอันเนี่ยนะ
เออ
สิบบาทโอ้น้ำหนักสิบบาท
เออ กูซื้อขนมมาสิบบาทแล้วมันแถมมาในถุง
เออ มันคงอยากได้ไหม
แต่เนี่ยแหวนจริงเดี๋ยวให้คนรักเด็กไปเลยเนี่ยทำไมทั้งหมดเลยเนี่ยห้าวง สร้อยอีกสามเส้นไม่ใช้แล้วหลานเป็นเจ้าสบาย
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บเงินเดือนนิดๆหน่อยๆเอาทรัพย์สมบัติอะไรไม่เอาให้คนรักเด็กมันไปเลย จริงๆนะเนี่ยแต่กูไม่รู้ไงว่าคนรักเด็กมันอยู่ที่ไหนจะทำยังไงให้มันรู้ล่ะ
มึงพูดจริงไหม เฮ้ยกูบอก กูบอกเลยกูรู้จักมัน
เฮ้ย <laughs> รู้จริงมั้ยน่ะ
จริง
อ้าวถ้ารู้ก็บอกสิจะได้ให้ทองมัน
มึงให้มันแน่ใช่ไหม
จะได้ เออกูจะได้ไป thank you มัน
ให้ตังมันไม่ใช่ thank you ไม่ใช่
เออ ก็นี่ไงขอบคุณไง thank you อ่ะ
ไอคนรักเด็กน่ะ มันก็คือ มึงก็พูดไปเล่นไป ทองตั้งหลายบาทจะมาให้คนนู้นคนนี้เขาง่ายๆมันยาก
ว่าให้จริงๆมึงรู้จริงหรือเปล่า
กูรู้จริง
รู้จริงนะ
เออ
พอแรกเด็กอยู่ไหนล่ะไหนกูให้มันเลยเนี่ยให้ไปหมดเลยเนี่ยถอดไปเลยปะล่ะ ถอดไปเลยก็ได้
ใส่ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวค่อยให้เขา
เออเอาสิเอาสิ
เออ
บอกสิบอกมาคนรักเด็ก
คนรักเด็กน่ะ ไม่ใช่ใครมันก็คือ มึงก็เป็นซะอย่างเงี้ย จะเลิกไม่เลิกจะเลิกไม่เลิกอยู่เนี่ย ตากูก็ล้าเต็มทน
กูเป็น ทำไมอ่ะมึงก็รู้จักมึงก็บอกนี่ทำไมกูจะ รอเจอคนรักเด็กวันเนี้ย
เออ
เอออยากให้จะแย่แล้วว่ะ
คนรักเด็กอ่ะ
แต่กูอยากวิ่งเหลือเกิน
ไอคนรักเด็กน่ะ
เออใครรู้ป่ะ
กูเองแหละ จริงๆ
เคลียร์พื้นที่ด้วยเคลียร์พื้นที่
เกลี่ย เกลี่ยด้วยเกลี่ยทาง
มึงเองอะ
เออ มึงห้ามจับไว้แล้วกัน
เออถ้ามึงเป็นคนรักเด็กก็ได้เดี๋ยวเอาทองไปเลยเอาแหวนไปให้หมดเลย
อืม อืม
แต่ขออะไรอย่าง
อะไร
หืม ขอชีวิตมึงไง
เฮ้ยเรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โหไอเต่า ลิเกมาราธอนครับวิ่งอีกแล้ว ไอเต่าวิ่งสุดซอย ช่วยด้วย โอ้โห